สวัสดีครับ วันนี้เรามาเที่ยวสะพานแดงนะครับ พาชมนกครับ ลมแรงมากเลย ครับ มีสองโซนนะครับ ซ้ายกับขวานะครับ ในฝั่งซ้ายครับ ในฝั่งขวาก็จะมีอาหาร อาหารให้นกด้วยนะครับ มีของขายเยอะแยะเลย โอ้โหนกแบบเยอะมากเลย ช่วงนี้ช่วงน้ำลง อะไรครับ
อย่ามาก็แค่ใส่เสื้อด้วย พี่โจ้
ไปก่อนนะ
อาหารนกนะคะ แก้วละยี่สิบสามแก้วห้าสิบเลยค่ะ อาหารนกไหมจ๊ะพี่สาว แก้วหนึ่งก็ได้นะอาหารนกไหมจ๊ะ
เยอะมาก โอ้ เยอะมาก ครับ มากเลย นกเยอะมากเลย โอ้โห โดนขี้ด้วย ขี้ใส่หน้าด้วยครับผม โอ้นกเยอะมากเลยครับ โอ้โห เออ แรงมากเลยครับ จะเป็น ร้านอาหารนะครับ รีสอร์ทนะครับ เป็นร้าน กินอาหาร นี่จะมีไก่ทอดนะครับ มาตอนนี้ก็จะบรรยากาศจะสวยมาก สวยมากพระอาทิตย์กำลังจะตกดิน ช่วงเช้าก็จะน้ำจะขึ้นนะครับ ตอนนี้ช่วงหกโมงเย็นน้ำลง เยอะมากเลย เยอะมากเลยครับ โห โอ้ยไม่มีอะไรให้กินหรอก กินนก เยอะมาก อี ไม่ใช่ขี้ใส่พ่อใช่ไหม อะไร
ก็ขี้ใส่เสื้อพ่ออีก
เออ เยอะมากเลยครับ เอาไปแล้ว โอ้ย ไปแล้วละ บินออกไปแล้วก็บินเข้ามา เยอะมากนะครับนก ครับ คลิปนี้ก็ ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องด้วยนะครับ เนสเนยพาเที่ยว วันนี้เราพามาเที่ยวสะพานแดง พามาชมนก ครับ ขอบคุณครับ